ดีน้องๆทุกคนวันนี้เราจะมารีวิววัวควายนะคะ ฝูงวัวควายของเรา ดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า นี่ฝูงวัวควายของเรา buffalo cow เย้ยควายนอนชี้แงแกแล้วนะคะน้องๆ แง่ ออกจากฝูงไปแล้ว นี่ กลับมาพี่ควายนี่นะคะ buffalo นี่พี่ควายของเรา แล้วก็จะมีพี่ วัวนะคะ cow นี่ แม่วัวขี้เกียจไหมขี้เกียจเดินนะคะน้องๆนี่แม่วัวของเรา นี่ แม่วัว cow แม่แล้วก็จะมี ควายสองตัวด้านหลังนะคะ นี่ โอ้โห ฝูงวัวควายมาอยู่ในรั้วนะคะน้องๆ อ๋อ นี่ดูเขาดูเขา นี่ เดี๋ยวจับมันเข้าคอกเหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็เปิดให้มันเดินมาหาเรานะคะน้องๆ เย้ย ตัวไหนจะมาหาเราได้ก่อนนะลองพี่วัวก่อน มาหาเราไหม โอ้โห พี่วัวจะไปไหนเอ่ยบอกให้มาหาค่ะ โอ้เดินจะไม่ไหวแล้ว แม่วัวอ้วนนะคะแม่วัวนมท้อง โอเคถ้างั้นเราลาไปก่อนนะคะน้องๆฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายจ้า